นี่ฮะมาดูประกอบรถกัน เซอร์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 
ยิงยิงให้พี่หน่อย
นี่นี่นี่ทำอะไรไหนช่าง
ประกอบเครื่องครับ ประกอบเครื่องไตเตรียมไปทริป
ลูก ลูกอะไรนี่ลูกอะไร
อันนี้เป็นลูกหกสิบแปดมิลครับชักสาม
เดี๋ยวจะทริปแล้วต้องเตรียมเครื่องก่อน เดี๋ยวไล่กันคืนนี้
ปรับ
เนี่ยฮะดูนี่นี่กำลังประกอบอยู่ เดี๋ยววันที่สองนี้จะมีทริปนะครับ เลยต้องไล่ เค อาร์ กันก่อน ไล่ไล่ไล่นี่ให้ดูรถกันนี่คันนี้ นะครับ เพราะว่ามันมันต้องไล่ไงนะครับเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวมันวิ่งไม่ได้
เอาแบตที่ชาร์จไว้ไม่ได้
เดี๋ยวมันวิ่งไม่ได้ นี่ ให้ดูนี่กันเนี่ย มาเดี๋ยวถามนี่ไม่เป็นไรหรอกไปเรื่อยค่อยตัดออกได้ พี่ไปนั่งข้างช่างเลย เออ แล้ว พอดีพอดี แล้วว่าถ้าใส่รถด้วยเหม็นว่า บริษัทเขาบินนะ
มันจะบินนะ ว่าอยู่ในรถหนักยังยังบินเลย
เออรถแม่งเบาเลยนะ แล้วแต่ผมว่าน้อย ที่ไม่น่าระเบิด ไม่น่าระเบิดกันเพราะว่าแม่งไม่ใช่ลูกฟอสแน่
อืม
แกว่าเกี่ยวปะ ถ้าลูกแบบใส่ลูก แอล เค อะ
อืมแบตเตอรี่ไม่ดี
ว่าลูกมันใหญ่เนี่ย แต่ถ้าลูกนี้ระเบิดอีกก็ไม่จบอ่ะ ไม่มีลูกไปให้แล้วตอนนี้ นี่ครับดูเออ เอามากรอบกันคืนนี้ยาวๆ หรือใครมีเครื่องจะจะทำ เค อาร์ เซอร์ เค อาร์ หรือเวฟ ทักมาได้นะครับ ราคาพวกกัน ไม่แรงแถมแพงด้วย ห้าเก้าก็มีนะห้าเก้าตอนแรกก็มีห้าเก้าอยู่ แต่ตอนนี้ต้องทำลูกใหญ่เพราะว่า
เดี๋ยวพี่ให้ต้ามาถ่ายคลิปด้วย
เพราะว่าไม่นั่นไง ถนนหลวงไม่มีกติกาอยู่แล้วนะครับเลยต้องทำลูกใหญ่กันนะครับไม่งั้น ตามเขาไม่ทัน
ไว้เจอกันหน้างาน
ส่วนนี้ก็ ตัวขี่ครับตัวนี้ดีดนิดหน่อย
ต้าเจริญสุข
นี่นะ
ดีดีนิดหน่อย
แต่คืนนี้ได้ติดเครื่องแน่นอน มันต้องละเอียดมันต้องละเอียดไม่งั้นมันไม่ได้แคร์มันพลาดไม่ได้
รอรอรอ รอชมคลิป test เลย
อืมมันพลาดไม่ได้ ถ้าพลาดคือ
ไปเรียนพวกนี้มีว่ามันมีดูที่ไหนไปเรียนจับ
คือร้าน
ลองเครื่อง
เดี๋ยวรอย้ายย้ายร้านใหม่ก่อนตอนนี้มันร้านเก่าอยู่ อาจจะไม่สะดวกแต่คือว่า อยู่ที่ฝีมือมันไม่เกี่ยวร้านเก่าร้านใหม่หรอก
เออนั่นแหละ
อยู่ที่ฝีมือ
บังอ่ะเออ เอาออกก่อน
ถ่ายไปเลยไม่เป็นไร
เป็นเป็นได้ไหมเนี่ย เป็นได้ไหมเนี่ย รถเสร็จแล้วเหรอ ไอ้เฮีย
ถ่ายไปเรื่อย
เอา ลูกอะไรเนี่ย เฮ้ย โอเคปะ นี่ก็หกสิบงาน
เดินมาลองดูเลยชาม
เดิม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 อันนี้เดิมเลย ขอบคุณมาก
ถ่ายไปเรื่อย มือใหม่มือใหม่ เดี๋ยวคืนนี้เนี่ยคืนนี้จะเทคคันนี้ มาใส่เครื่องคันนี้ อ่าเดี๋ยวยกเครื่องใส่ นี่ ทอม นี่นี่คือผีผีนั่งอยู่ ไอ้ชามชามรถอะไรวะคันเนี่ยรีลีดเหรอ
ดีครับ รอเอาไปปรับลงกลึงแล้วก็เอาไปสับให้ลูกค้า
อ๋อนี่พวกพวกลีดใช่ไหม
ดีดี
ถ้าชามเท่าไหร่ลีดอ่ะถ้าชามแบบ
ชามตอนนี้พร้อม remap ผมทำอยู่พันเก้าครับ ส่งงาน ร้อยยี่สิบ จี บวก
แต่ได้เค
ถ้าเกินถือว่าแถม
แต่ได้ เค อาร์ จะทำได้อยู่นะจะส่งเวลาก็แสนนึงอ่ะ
ได้ครับตามงบได้ครับ
เครื่องอ่ะเบิกใหม่หมดแสนนึงอ่ะเอาง่ายๆอ่ะ
อืม
มีเวลาให้เลย
เวลาส่งให้
สองร้อยขึ้นสองร้อย จี พี เอส ขึ้นไป
ไปกลับรอบละร้อยครับ
อืม
แรงจังเลย
แรงยังเลย
บินบินเลยบอกให้เลยออกทริปนี่คือ ดูหัวเลย
ไม่ถึง
หรือจะเวฟจะเวฟก็ได้นะสี่จังหวะร้อยยี่สิบห้า พอทำได้ไม่ถึงกับว้าว พอทำได้เออเออดูไหม
เนี่ยเข้าใจยังทำไมเขาถึงต้องมีประเก็นบางๆไว้อะบางทีรถมันขาดนิดเดียวใช่ปะ
ถ่ายไปเรื่อยเออ แต่แม่งเปลืองประเก็นจริงแค่เนี่ย
ทุกรอบผมเปลี่ยนผมเปลี่ยนใหม่ทุกรอบอะ
มันมันมันไม่ได้ประเก็นเหล็กอ่ะมันไม่ได้ประเก็นเหล็กอ่ะ ใช้ได้ทีเดียวก็ยับเลยใช่ไหม
ใช่ ประเก็นแท้ใช้ได้นานแต่เอ้ยแต่ว่ามันไม่ได้มันมันเคลือบอะไรไม่รู้เกียร์แท้ประเก็นแท้รื้อมาเละที
เพราะว่าประเก็นแท้หรือทีขาดทีไม่ใช่เหรอ
นี่กำลังกำลังใส่เสื้อ นี่
ใช่ปะ
ชักสามอันนี้เป็น หกแปดชักสาม ชักชักสั้นชักสั้นแต่ดันปวด นี่ชักสาม เสียงหวานเจี๊ยบเลย เกียร์แม่งเสียงหวานด้วยนะได้ว่า มึงชอบมาไหนมากกว่ากันเกียร์กับ เวฟอะ
ยาวเลยพี่
เวฟแม่งสนั่นเมืองเลย
ถ้าแบบ
ใจ
เกียร์แม่งขับช้าๆแม่งขับสบายเวฟแม่งขับยากนะแม่งขับช้าๆไม่ได้อะ
นี่เป็นเทคนิคนะครับ
อ่า
ก่อนไขน็อตเสื้อ ยิงเข้าเหวี่ยงให้ลูกสูบหมุนก่อน เพื่อให้มันตรง
คลิปเล็กๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยคลิปเล็ก
เดี๋ยวให้มันถ่ายคลิปเดี๋ยวให้มันถ่ายคลิปตอนเราทำเราถ่ายมันนะ เดี๋ยวไปลงเรียวดู
มันดูดแรงครับพี่
โหแรงจัด แล้วคิดสภาพว่าวิ่งจริง
นี่ยังนี่แค่รอบเดินเบาเองเนี่ย ลูกหมุนขนาดนี้เลย
อืม โอ้ ตอนแรกจับเรา
เอาเนื้อดักขายก่อน ไขพี่ก่อนไขพี่ไขไว้พี่ก่อน หมุนหมุนเลย
บาลินในตัว
บันทึกไว้ก่อนก็ได้ละเดี๋ยวค่อยไปอ่านใหม่